สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้อาตมาภาพขอนำท่านทั้งหลาย มารับชม วิดีโอภาพเก่าๆซึ่งอาตมาภาพได้มีโอกาสบันทึกไว้ ในการเดินทางมาเยือนประเทศอินเดีย ซึ่งการเดินทางมาเยือนประเทศอินเดียนั้นนับเป็นครั้งที่สอง โดยในครั้งแรกนั้นในปีคริสตศักราช 1999 หรือว่าปีพุทธศักราช 2542 ไปจนถึงปีคริสตศักราช 2001 หรือว่าพุทธศักราช 2544 นั้น อาตมาภาพมีโอกาสได้เดินทางมาศึกษาต่อ ที่เมืองไมซอร์อยู่ถัดจากเมืองแบงกาลอร์ซึ่งเป็นเมืองซอฟต์แวร์ของประเทศอินเดีย แต่หลังจากนั้นแล้วก็ห่างหายไปเป็นระยะเวลาเกือบ 14 ปี อาตมาภาพจึงมีโอกาสได้ย้อนกลับมาประเทศอินเดียเป็นครั้งที่สอง โดยครั้งนี้ได้ตั้งจิตตั้งใจ ได้มาที่เมืองพาราณสีและได้มีโอกาสมาล่องเรือ มาสัมผัสกับบรรยากาศที่เคยได้ศึกษาเล่าเรียนจากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าหากใครมาที่เมืองพาราณสีแล้วก็ต้องไม่พลาดการล่องเรือชมศพ ตามริมฝั่งแห่งแม่น้ำคงคา หรือว่าการเผาศพแห่งแม่น้ำคงคา เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อาตมาภาพก็พาท่านทั้งหลายมาชมบรรยากาศ แม่น้ำคงคาสายน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ และ โรงแรมแห่งความตาย พร้อมกันนี้ก็มีอีกฝั่งหนึ่งเรียกว่า ฝั่งนรกซึ่งไม่มีผู้ใดที่จะสามารถไปอยู่ในฝั่งนั้นได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหากใครเป็นนักศึกษาทางสายศาสนา และหากท่านเป็นผู้มีศรัทธามาแสวงบุญก็คงคุ้นเคยกับพุทธวจนะที่ว่า ภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วในกรุงพาราณสี ได้มีพระราชาแห่งรัฐกาสีทรงพระนามว่าพรหมทัต เป็นกษัตริย์ที่มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก มีแสนยานุภาพอันเกรียงไกร มีพาหนะมากเป็นมหาวิชิต มีช้างหลวงเต็มไปด้วยข้าวเปลือก นั่นคือภาพรวมของเมืองพาราณสีเมื่อ 2,500 ปีที่ผ่านมา เมืองพาราณสีนั้นเคยเป็นเมืองหลวงของแคว้นกาสีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ปัจจุบันก็คือเมืองบานารัส ในเขตอำเภอบานาเรสรัฐอุตตรประเทศ ซึ่งเมืองนี้เคยเจริญรุ่งเรืองมาแต่ก่อนพุทธกาล มีความชำนาญเชิงการพาณิชย์และอุตสาหกรรม มีสินค้ามากมายที่ส่งออกไปยังเมืองต่างๆนั่นก็คือ ผ้าไหมกาสี เครื่องสำอางกาสีวิเลปนะ และเครื่องประดับ โดยในประวัติทางพระพุทธศาสนานั้น เมืองกาสีนี้ได้มีการติดต่อซื้อขายกับหลายๆเมือง อย่างเช่นเมืองสาวัตถี เมืองเวสาลี เมืองราชคฤห์และอีกหลายๆเมือง ความเก่าแก่โบราณของเมืองพาราณสีนั้นมีปรากฏในชาดก มากเกินกว่า 4,000 ปี ซึ่งเมืองจึงถูกกล่าวไว้ในยุคสมัยมากมาย เช่นสุตโสมชาดก เรียกสุทัศนะ โสนทันทชาดกเรียกพรหมวัฒนะ ยุวันชัยชาดกเรียก รามนคร และอีกหลายชาดกเรียกกรุงพาราณสีว่า กาสีนครก็มี กาสีกุระก็มี ถ้าหากเราจะกล่าวถึงเมืองพาราณสีแล้ว ก็มีหลายๆสูตรด้วยกันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสเกี่ยวกับเมืองพาราณสี ที่สำคัญเราอาจจะได้ยินและได้ฟังบ่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงแสดงปฐมเทศนา หรือว่าเป็นเทศนากันแรก พระองค์ได้เทศโปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็คืออัญญาโกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันในเมืองพาราณสี โดยในครั้งนั้นทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม และได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา นอกจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงตรัสห้ามเรื่องห้ามภิกษุฉันเนื้อ10 ประการ ที่สำคัญแล้วพระองค์ทรงตรัสเรื่องภิกษุห้ามฉันเนื้อมนุษย์ โดยต้นเหตุนั้นมาจากอุบาสกชื่อว่าสุปิยะและอุบาสิกาชื่อว่าสุปิยา ซึ่งอุบาสิกาสุปิยานั้นเป็นคนที่ตัดเนื้อขาของตัวเองทำเป็นอาหารถวายแก่พระภิกษุ อันนี้ก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งที่มีความโด่งดังในครั้งพุทธกาล ในขณะที่ท่านกำลังรับชมการล่องเรือในแม่น้ำคงคาไปนั้น อาตมาภาพก็ขอเล่าถึงตำนานแห่งแม่น้ำคงคาโดยย่อให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบ แม่น้ำคงคาตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าเป็นลูกสาวคนโตของท้าวหิมวัต เจ้าป่าหิมพานต์กับนางเมนา หรือนางเมทกา ลูกสาวคนรองของท้าวหิมวัตชื่ออุมา ซึ่งเป็นภรรยาของพระศิวะ เรื่องของแม่น้ำคงคานั้นมีนิยายเล่าต่างๆกันหลายเรื่อง สุดแต่ว่าอาจารย์ใดจะคิดสร้างขึ้นมา บางอาจารย์ก็กล่าวไว้ว่า เจ้าแม่คงคานั้นเป็นภรรยาของท้าวสาตนุ และมีบุตรชื่อว่าพีสมะหรือคางเคยะ บางอาจารย์ก็กล่าวว่าเจ้าแม่คงคาเป็นภรรยาของพระกฤษณะ บางอาจารย์ก็กล่าวว่าเป็นภรรยาพระศิวะเจ้า ซึ่งดูแล้วก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานดี แต่เรื่องคงคาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือเรื่องฤาษีภาคีรส บำเพ็ญทุกขกิริยาจนกระทั่งนำเอาน้ำพระคงคาจากสวรรค์มาสู่พื้นโลกได้ ส่วนแม่น้ำคงคานั้นเกิดบนเทือกเขาหิมาลัยซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเล 13,800 ฟุต ณ บริเวณที่เรียกว่าภาคีรส ในคัมภีร์ปุราณะได้กล่าวไว้ว่า น้ำพระคงคาไหลพุ่งออกจากโคมุขีหรือปากบัว ซึ่งถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นบันไดขั้นแรก ส่วนต้นน้ำคงคานั้นเกิดบนเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเลที่ 13,800 ฟุต ณ บริเวณที่เรียกว่าภาคีรส ในคัมภีร์ปุราณะได้กล่าวไว้ว่า น้ำพระคงคาไหลพุ่งออกจากโคมุขีหรือปากบัว ซึ่งถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นบันไดชั้นแรกที่พระศิวะเสด็จจากบัลลังก์บนเขาไกรลาส แล้วไหลลงมาตามช่องเขาลงสู่ที่ลาดสูงแห่งหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า คงโคตรี ที่นั้นถือว่าเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งทางศาสนา มีโบสถ์พราหมณ์ตั้งอยู่หลังหนึ่งเป็นที่รู้จักในหมู่ฮินดู หลายๆท่านก็อยากไปที่ตรงนั้นด้วย ส่วนในเมืองพาราณสีนั้นบรรดาคนที่เป็นชาวฮินดู ต้องมีโอกาสได้นมัสการที่สำคัญทั้ง5แห่งริมน้ำ ซึ่งเราเรียกว่าปัญจตีรถะ หรือท่าน้ำทั้งสี่คือท่าทศวเมธ ท่าปัญจคงคา ท่ามณิกนิกา และท่าอสีสังคม ซึ่งคนที่เป็นชาวฮินดูนั้นก็มีความเชื่อคล้ายกับชาวพุทธเราเหมือนกัน ที่มากราบนมัสการสังเวชนียสถานทั้ง4ตำบล ต่อจากนี้ไปอาตมาภาพก็จะปล่อยภาพเสียง ซึ่งเป็นต้นฉบับซึ่งอาตมาได้บันทึกไว้ในครั้งก่อนนั้นให้เป็นบรรยากาศตามธรรมชาติ ได้มีโอกาสฟังคุณตาพูดในท่ามกลางแห่งเรือที่เราร่องไปในแม่น้ำคงคา ได้มีโอกาสได้ชมธรรมชาติของชาวอินเดียได้ทำกิจการต่างๆในแม่น้ำคงคา ที่สำคัญแม่น้ำคงคานั้น เป็นสถานที่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่บางครั้งอาตมาก็ยังมีความคิดหลายอย่างที่อยู่ในใจ แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ก็จริง แต่ว่าในตื่นเช้ามาหรือว่าตอนบ่ายตอนค่ำ คนทั้งหลายก็จะทำสรีรกิจของตัวเอง มีการอาบน้ำ มีการบ้วนปาก และมีการถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ สิ่งโสโครกต่างๆลงในแม่น้ำคงคา ซึ่งคนอินเดียนั้นก็ไม่ได้มีการรังเกียจเดียดฉันประการใด คนที่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะลงในแม่น้ำ อีกคนข้างๆก็ทำการกราบไหว้ อีกคนข้างๆก็มีการดื่มน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นปกติของชาวอินเดีย ถามว่ามีความสะอาดไหมในแม่น้ำคงคา ถ้าตอนกลางก็คงจะสะอาด แต่ว่าตรงริมฝั่งที่มีการเผาศพ เราทั้งหลายก็จะเห็นคนทั้งหลายโยนศพลงมาในแม่น้ำคงคา อีกส่วนหนึ่งก็จะมีอีแร้งมาคอยกัดกินศพ ซึ่งเป็นปกติ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราล่องเรือไปในแม่น้ำคงคา เราก็จะเห็นซากศพลอยไปมาก็เป็นเรื่องปกติ ซึ่งถ้าหากเป็นบ้านเราแล้วก็คงไม่ใช่เรื่องปกติ แต่สำหรับชาวอินเดียแล้วก็เป็นปกติทุกๆวัน ในริมฝั่งแห่งแม่น้ำคงคา ซึ่งเรากำลังรับชมอยู่นั้น ก็มีโรงแรมที่ใหญ่โตอย่างมากมาย โดยโรงแรมใหญ่โตเหล่านี้เป็นของสำหรับคนมีกระตัง บางท่านไม่ได้เป็นเจ้าของ แต่เวลาใกล้ตายก็จะให้ลูกให้หลานมาเช่าโรงแรม เวลาตายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะให้ลูกหลานนำศพของตัวเอง ไปเผาริมฝั่งแห่งแม่น้ำคงคา โดยมีความเชื่อว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นหลังจากตายไปแล้วก็จะมีโอกาสได้ไปอยู่กับพระเจ้า อันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขา ส่วนการเผาศพริมฝั่งแห่งแม่น้ำคงคานั้น ตามตำรับตามตำราที่มีโอกาสได้ศึกษามา ก็มีมากกว่าหลายพันปี ไฟแห่งการเผาศพริมฝั่งแห่งแม่น้ำ
คุณ
โอ้ยนางว่า
เอา
คงคา
จะนางเบิดเลย
อาจารย์ดูข้างหน้าในคลิปเนี่ย
ยังไม่เคยดับมอด
โอ้ยเดี๋ยว
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน
ข้างหน้าผม
เพราะฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลายที่ไม่มีโอกาสได้มารับชม
นอนแม่ง ปวดหลังเลย
ในเมืองพาราณสีก็ขอฝากวิดีโอชุดนี้ให้ท่านทั้ง
ซูมบ่ต้องซูมนะแม่
นั่นเลยกล้องซูมด้วย
หลายได้รับชมไปพร้อมๆกัน
งานซูมตัวเรา
มันสะท้อนอยู่ป่ะอาจารย์
ฮะ
ฮะ มันสะท้อนแสงอยู่เปิดผายไว้แล้ว
ซูมเอา
สิปั๊บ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 มา
มาหัวเหรียญบ่เข้าท้ายเอา แล้วถึงมาเจอแจ็คพอตใช่ไหม <laughs> เจอแจ็คพอต
<laughs> เจอแจ็คพอตได้ไหม
ไม่เจอแล้ว
เดี๋ยวกำลังซูมอยู่เดี๋ยวเจอแจ็คพอต มา เสียอายคนกันนะ
สิว่ามาสิว่า
เจอแจ็คพอตเลยใช่ไหม
อืมกำลังเลย
อันนี้คงเป็น กรุ๊ปทัวร์ของ
กำลังจะไปกินข้าวเมื่อวานอยู่ป่ะ
ทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยครับ
เอ้า เครื่องมันอยู่ไสคือบ่ได้ยินเสียงเครื่อง
เพราะมีกินข้าวเมื่อวานนี่
ต่างชาติและชาวไทยครับ
ที่กินข้าว ที่ไปกินข้าวอยู่ร้านนั่นแน่อาจารย์ ที่ร้านขายข้างเราไปซื้อไก่นะ
อ๋อกลุ่มนี้ใช่ไหม
กลุ่มนี่ กลุ่มนี้
ซื้อไปให้เด็กรถขับรถใช่ไหม
อ่าซื้อไปให้เด็กขับรถหน่อยอาจารย์
อ๋อ ก็ซื้อให้เด็กขับรถหรือให้เด็กไหนก็ไม่ทราบ
ซื้อให้เด็กที่มันมากับเราอ่ะ
แล้วคนเดียวบ่เท่านั้นแล้วคนเดียว
เดี๋ยวไม่
ก็รอดตัวไป
แน่นอน มันบ่แม่นแต่เด็กน้อย
นั่งขี่นั่งขี่บ่ ใช่
โอ้ยังได้กิน ปิ้งหมูอยู่
เหม็นคาวเนาะ
ช่วงนี้ข้าวอยู่ช่วงอยู่นี่แต่ว่าเขาไปใกล้
มันเหม็นจีวรด้วย เหม็นคาวศพด้วย เพราะว่ากลิ่นศพมันติดผ้า
ธรรมดา ผมเพิ่งคิดออกความฝันผมมาเป็นจักศพ
มันไม่ไปแล้วเพราะว่าเรือเนี่ยน้ำมันตีกับ
ตาย แรกกำลังคิดอยู่ว่ามีผู้ใดตาย การเอา แม่นแหล้ว คิดบ่ออกเลย มันแต่มาเห็น ศพแรกก็บ่ทัน ไปเห็นศพสอง โอ้โห การเลย ซุมนี้กูรักไป ศพสองแล้วไปเบิ่งขยะ มันสิถมแม่น้ำคงคาความลึกมัน
ดูก็จะมีนักบวช ในศาสนาออกเดินเพ่นพ่านในยามเย็นครับ
เขากำลัง พาพระกำลังขนศพไปสิไป พ่อใหญ่นี่รับจ้างขนศพ นอนลง
ใช่ไหม
ศพพระเขาบ่เลยบ่เผาเขาคลำ เขาบ่เผาศพพระเขาให้ไปโยนขวบสะพานไปเขาให้ล่มลอย
ก็เลยว่าอยู่ ตายอยู่เดี๋ยว
ของฤาษีเขาคลำ กินไหม
ศพหมด
กินกองไฟ แต่ว่าบ่เห็นแท้นี่เบิ่งเรือรุ่นใหม่เขาเฮ็ด เห็นบ่เขาไอ้ ลงทุนหลายอยู่ มันเอาไอ้ เขาเอิ้นอิหยัง ชันสมัยใหม่ ลงเคลือบเคลือบเคลือบ บ่ให้มันรั่ว
โอ้ยว่า ตาเนาะ40เรื่องนี้45โอ้สมัยเราเป็นหนุ่ม
ก่อนเราอยู่มัน ฟากสะพานไปพุ่นบ่ก่อนเรามา
โนก่อน
อยู่ไสมาหาต่อ
นี่ตรงต้นโพนะครับ
แม่นบ่
เลยไอ้ถุงยางขึ้นไปอีกครับ
โอเค